ครับมาดูเห็ดดอกนี้ครับเห็ดตะไคร้ครับ ดูสภาพครับเกิดบนจอมปลวกเลยครับ นี่ครับจอมปลวก เขาก็ออกจุดนี้เขาออกประจำฮะ เราก็ได้ประจำ เราก็มาเดินดูครับ ไม่ผิดหวังครับ แต่ว่า มีดอกเดียว ไม่ใช่ว่าเรารู้คนเดียวครับจุดนี้ คนอื่นเขาก็รู้กัน ว่าเห็ดเขาออกจุดนี้ ไม่อยากจะเก็บเลยครับ อยากจะรอให้เขาบาน ถ้าเขาบานคงจะสวยครับแต่ไม่ได้ครับ จุดนี้ พวกเข้ามาประจำเลยครับเราต้องเก็บ ดูเกิดอยู่บนจอมปลวกครับ <laughs> มีปลวกด้วยครับโดนกัดเข้าไปแล้วเนี่ยครับ เป็นปลวกทหาร นะครับเขาเดินอยู่เนี่ย เพราะว่าวันนี้ฝนตกบรรยากาศดี เขาออกหากินตลอดครับ หาเก็บไปเรื่อยครับ จุดนี้ก็เป็นก็ใช่นะครับเนี่ย เป็น จอมปลวกเห็ดไข่ หรือว่าโพนเห็ดไข่ครับ เนี่ยเจอแล้วอีกดอกหนึ่ง แต่เขาดอกเล็ก จุดนี้เราก็ได้ประจำถ้ามาทัน <laughs> ได้ประจำ ถ้ามาทันแบบว่า คนอื่นเขาไม่เข้ามา วันไหนเขาไม่เข้ามาแล้ววันนั้นเราจะได้ครับ ถ้าเขามาแล้วก็อดครับ เขาออกเขาก็จะออกอยู่นี่แหละครับ เดิมๆที่เขาเดิมๆนี่แหละ ไม่ค่อยจะย้ายไปไหน อย่างเรามาแล้วก็ ตรงใส่เลยครับเป้าหมาย ส่วนมากก็ไม่ผิดหวังแล้วครับมาเขาก็ได้อยู่ แถวนี้ก็ออกครับเนี่ย เคยได้อยู่ เขาคงจะไหลตามน้ำมาครับฝนตกเชื้อเขา ไหลมา คงจะหมดแล้วครับ ลอดหูลอดตาเข้ามาแค่นี้แหละ พอได้ตื่นเต้น ให้ดูจอมปลวกที่เขาออก นี่ จุดนี้เราก็เคยได้อยู่ครับ ดอกแบบสวยงามเลย ครับ ให้ดูปิดท้าย จอมปลวกสวยๆ